สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึงหนังเรื่อง La La Land นะครับ หรือว่า The City of Stars นะครับผมจริงๆน่าตั้งชื่อว่า City of Stars มากกว่า จริงๆ หนังเรื่องนี้ก็ เป็นหนังเพลงนะครับ แล้วก็เป็นหนังที่เข้าทาง oscar มาก คือเป็นหนังที่บูชาฮอลลีวูดเพื่อคนฮอลลีวูดเลยนะฮะ ก็คือหนังเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ คนที่ตัวเล็กๆที่พยายามตามหาความฝันของตัวเองนะครับผม ในดินแดนของฮอลลีวูดนะครับ ก็คือเมืองมายานั่นเอง หนังก็เลยเล่าเล่นประเด็นเกี่ยวกับความฝันความจริง ความรักปนเปกันไป หนังให้บรรยากาศของฉากที่ดูเป็นฮอลลีวูดมาก คือเรา แม้แต่ตอนตัวละครดำเนินเรื่องกันไปเนี่ย เราก็จะมองแทบไม่ออกแล้วว่า อันนั้นคือเรื่องจริง หรือว่าฉากหลัง หรือว่าเป็นหนังซ้อนหนัง หรือว่าเป็นความฝันของตัวละคร ซึ่งหนังก็จริงๆหนังเรื่องนี้เป็นหนังเพลงที่ไม่ใช่หนังเพลงที่ดีที่สุด แล้วก็ไม่ใช่หนังรัก ไม่ใช่หนังที่พูดได้เลยว่าเป็นหนังในแนวนี้ที่ดีที่สุดนะครับ อาจจะไม่ใช่หนังที่สนุกมาก แล้วก็ไม่ใช่หนังของทุกคนด้วย แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นมีกลิ่นอายของความเป็นฮอลลีวูดแล้วก็มีกลิ่นอายของละครเพลง แล้วก็ความโรแมนติกของเรื่องราวเนี่ยทำให้หนังมีเสน่ห์แล้วก็น่าจะถูกใจคนที่ทำงานด้านแสงสีนะฮะในเมืองมายาแห่งนี้นะครับผม จุดเด่นที่สุดของหนังเรื่องนี้ก็คืออยู่ที่ดนตรีประกอบนะครับ ซึ่งทีมของ City of Stars เนี่ย นอนมาครับ ยังไงก็ต้องได้รางวัล oscar แน่นอน แล้วก็ตัวเพลงด้วย คือเพลงในทีมของมันเนี่ยคือเป็นหัวใจของหนังเลย ทุกทุกช็อตที่ขึ้นมาเนี่ยมันเล่าเรื่องได้นะฮะแล้วก็หนังก็ โดดเด่นโดดเด่นในการ choreographic คือตัวออกแบบท่าเต้น ดีไซน์ฉากกำกับศิลป์นะฮะการแสดงของไรอันกอสลิงนั่นแน่นอนอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าเอมมาสโตนนี่ถ้าเกิดใจตัวเองคิดว่าอยากได้เอมี่อดัมมากกว่า แต่เอมี่อดัมไปเล่นThe Arrival จริงๆ หนังเรื่องนี้เอมมาสโตนเป็นรองกอสลิงนิดๆนะฮะแต่ว่า ด้วยความที่ช่วงหลัง เธอได้ซีนอารมณ์เยอะขึ้นได้ช็อตโดยเฉพาะช็อต Maybe I'm Not เนี่ยถ้าคิดว่า oscar น่าจะครอปมาเลย เพราะว่า เป็นช็อตที่เปิดโอกาสให้เธอเล่นซีนอารมณ์ได้ดี ก็คงจะชิงกันทั้งคู่แหละครับ แต่ว่าจะได้หรือเปล่านั้นไม่แน่ใจ ตัวบทตัวหนังโดยรวมๆแล้ว ไม่ใช่หนังที่perfect สมบูรณ์แบบนะครับ แต่ มีองค์ประกอบหลายอย่างที่ทำให้หลายคนน่าจะรักขอได้ว่าหลายคนนะครับ ไม่ใช่ทุกคนนะฮะแล้วก็ชอบที่หนังเล่นประเด็นเกี่ยวกับ ฝันซ้อนฝันหนังซ้อนหนัง แล้วก็มายากับความเป็นจริง จริง ๆ ฉากไคลแม็กซ์ฉากสุดท้ายอยากจะบอกว่าจริงๆส่วนตัวชอบนะฮะเพราะว่า หนังเล่นเล่น ขึ้นเป็นมันเป็นหนังที่ฮอลลีวูดเป็นหนังที่เล่นเกี่ยวกับเรื่องมายา แล้วก็ภาพฝัน เพราะฉะนั้นหนังสามารถข้ามความจริงได้ทุกทุกทุกเสี้ยววินาที แม้ว่าวินาทีหนึ่งอาจจะดราม่าอยู่ แต่วินาทีอาจจะกลายเป็นหนังชวนฝันไปแล้ว ซึ่งหนังก็ไม่พยายามที่จะกระโดดออกไปจาก ออกไปจากชีวิตจริงออกไปจากดราม่าของความเป็นจริงมากนัก ฉาก3นาทีสุดท้ายนี่ที่ถือว่าเป็นหัวใจของหนังเลยก็คือฉากพระเอกเล่นเปียโนในบาร์นั้น เป็นฉากที่ฉลาดมากสวยมากแล้วก็งดงามมากครับจริงๆหนังสามารถตีความเชิงสัญลักษณ์ได้ในระดับลึกกว่านี้นะฮะแต่ถ้ามองในแง่ความบันเทิงระดับกลางก็ต้องถือว่า เป็นหนังที่ทำออกมาได้ลงตัวอยู่ในระดับ3ดาวครับผมก็ ไม่น่าจะพลาดนะครับสำหรับคอหนังทั่วไปครับผมขอบคุณครับ